วันนี้เราก็อยู่ที่ Oasis Sea World ค่ะ
แกงนะแกง เก็บไว้ดูตอนโตหาแน่เลย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Oasis Sea World ค่ะ
โอ้โหวันนี้มากับใครบ้างมาใครบ้างมาใครบ้าง
มากับน้ำแกง มากับแม่ค่ะ
มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไร
มากับป๊าป๊า
มาดูปลาโลมาโชว์ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนอกจากมาดูโชว์แล้ว
จะว่ายน้ำกับโลมาหัวกลม
หัวกลม
หัวกลมดูสิอันไหน
เย่
หัวแบบนี้ไหม
นี่แล้วคนนี้เขาจะว่ายด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปลุยเลย
ไปกันเลย
ไปเอาบัตรเลย ตื่นเต้นนะคะมาแกง แกตื่นเต้นไหมแกตื่นเต้นเห็นอะไรตะกี้เห็นอะไรเห็นอะไร
เห็นโลมาสีชมพูกับโลมาหัวกลม
เหรอคะ
นี่ไงได้
โอ้ เย้ตอนนี้เรามานั่งทานข้าวกันต่อหลังจากที่ชมโลมาเสร็จแล้วนะคะน้ำแกงตื่นเต้นมากเลยกำลังสั่งอาหารกับแม่เรานั่งอยู่ที่แพบรรยากาศดีมากครับ ก็ต้องแวะมาบรรยากาศดีนี่ เจ๊เป็นไงบ้างคะ
สนุก
เป็นยังไงสนุกยังไงไหนเล่าซิชอบช็อตไหน
ก็ช็อตที่เรามาตีลังกา
โดนเลยใช่ไหมหนูถึงขั้นที่บอกว่าอยากจะว่ายน้ำเลยใช่ไหมทันทีเดี๋ยวเจอกันแน่นอนกินข้าวเสร็จโดนแน่
นี่กระเป๋า โลมาที่นี่เป็นไงบ้างลูกน่ารัก
หนูชอบโลคราวนี้หนูเปลี่ยนใจหนูชอบโลมาหัวกลมมากกว่า
มันมีชื่ออะไรนะตัวน้อยตัวน้อย
เฟี้ยว
เฟี้ยว
เฟี้ยวอะไร
หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวแสดงว่าน้องเฟี้ยวเขาต้องหล่อแน่ๆและหนูอยากว่ายน้ำกับน้องเฟี้ยวมากกว่าโลมาตัวอื่น
แน่นอนเลยใช่ไหม โอ้โห จะว่ายได้ไหมอ่ะไอคนนี้ก็จะลงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวลองดูข้าวมาแล้วครับแตงกวาให้น้องแม่สั่งอะไร
อะไรนะลืมผัดพริกเกลืออะไรสักอย่าง
โอ้ยน่ากินมาก ในของป๊าป๊าเป็นข้าวผัดปู
ของหนูเป็นครู
ปลาก็น่ากิน
ของหนูเป็นอะไรสั่งอะไรไปคะ
ข้าวผัดกะเพรา
โอ้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าอร่อยไหมตอนนี้จะไปไหนต่อคะกินข้าวเสร็จแล้ว
ก็จะไปด้วยนะปลาโลมา
ไปให้อาหารปลาก่อน
ใช่ค่ะ
มีปลาอะไรบ้างคะ
ปลาค้าพาปลาโลมาค่ะ
จะให้อาหารปลาคาร์ฟเขาไม่ใช่ปลาโลมาเขาเรียกโลมาลูก
ใช่ค่ะ โลมา
เออ นี่ไงให้อาหารปลาคาร์ฟ นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้โหตกใจเลย
ไปดูปลาตรงนี้ก่อน นี่ไงเต็มเลยเห็นไหมครับไปซื้ออาหารดีกว่า
ไม่ ให้อาหารปลาอะไรเหรอคะ
ปลาหมอทะเลยักษ์ค่ะ
ปลาหมอทะเลยักษ์มันตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่มากเลยน้ำหนักเป็น100 กิโลเลยค่ะ
ก็ยักษ์ก็แสดงว่ายักษ์ โอ้
แล้วตัวใหญ่ประมาณนี้เลย
อู้ใหญ่กว่าหนูอีกลูก
ว้ายใส่กับหนูอีกนะกล้าไหมเนี่ยใส่ถุงมือครับนี่อาหารลูก
ปลาหมอ
นี่คือปลาเห็นไหม
ทะเลยักษ์
เออไม่ใช่อันนี้ไปให้เขา
ทำไมมัน ปลาเราจะโยนลงไปในน้ำเหรอ
ใช่เราโยนไปให้เขาลูกเราไม่ได้ให้เขามาคาบที่มือหรอก
ไม่งั้นเราจะนิ้วขาด
ค่ะถือไป
น่ากลัว
เฮ้ยดูคุณพี่เขาโยนเห็นไหม โหตัวมันเริ่มเลยหนูเห็นไหมใหญ่มาก
โอ้
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้
โอ้โห โอ้
หุย
เป็นไง
โอ้โหตัวใหญ่อะ มันเคยเห็นที่ห้างสักที่ มันเคยเห็นที่ห้างสักที่
อันนั้นน่าจะนั่นน่าจะปลาช่อนอเมซอนเลย
ค่ะ โอ้
โอ้ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากและตอนนี้ ข้า จะบินไปหาปลาหมอทะเลยักษ์
ข้าจะห้อยหอนเยอะมาก
เจ้าก็ไปเหรอไปด้วยกันเลยเยี่ยม เย่
วิ่งหนูให้ครบตัวเลยค่ะ
ให้อาหารปลาคาร์ฟต่อ
เป็นในอาหารผสมเม็ดครับ
อาหารผสมเม็ดนะ
7 ใบไหมบอย
สองขวดเลยให้ double เลยมา
โอ้
อ้าวไปอย่างนี้เลยนี่สะใจ โอ้ โหให้คู่เลยเหรอ โอ้โหดูดแรงมาก
โอ้โห
ให้สิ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 ลูก
จุ๊บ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 
ให้สิให้สิโอ้โห ดูดอย่างเมามัน ดูดอย่างเมามันใช่ไหมคะ
ใช่
ดูดอย่างเมามัน
นู่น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 
นะแกง
มองพ่อเรียกหน่อยครับ
แกงแกงนี่นี่นี่แกงแกง
คุณแม่ให้ขยับไปหน้าหน่อยคุณแม่ให้ขยับไปหน้าหน่อย
กาฟ้าเข้าไปอีก กาฟ้านะแกง
ต้นมานี่ต้น เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ต้นจุ๊บหน่อยจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อย จุ๊บน้องหน่อยคุณแม่จะจุ๊บไหมครับ โอ
โอ้กลัว
เค
กลัวกลัว
นั่งลงนั่งกับพ่อก็ได้นั่งกับ
อยู่กับป้าอยู่กับป้าอยู่
โอ้
แกงนะแกง
จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย โอ้ย
พี่ต้น ขอบคุณค่ะพี่ต้น
ไหนลองสิ ไหนลองสิไม่กลัวหรอก เห็นไหมสัมผัสหน่อย จับใหญ่เลย
ได้หลายอย่างครับ จับมืออย่างนี้ก็ได้นะครับ
ให้อาหารก่อนให้อาหารก่อน
จับมือ เลยเนาะ ลงมาจะได้หอมแก้มนะอู้
โอ้ กลัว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 
โอเคคุณแม่
ไอคนนี้ก็จะลงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวลองดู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  เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู กลัว กลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
วิธีเกาะกระโดงโลมาให้เราจับแบบนี้นะครับ
ดู
อย่างนี้สองมือยื่นมือยาวๆกำไว้แน่นๆนะครับมือฝั่งไหนฝั่งหนึ่งให้จับไปก่อนนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่อยช่วยยื่นมือให้ยาว
เข้าใจไหมคะ จับข้างที่ถนัดก่อนแล้วค่อยประคอง
ขาปล่อยไปข้างหลังยาวๆขาอย่าติงน้ำ
ผ่อนคลาย
เรานอนคว่ำมาเรา
เหมือนลอยตัวปล่อยสบายสบาย
ลอยตัวเหรอคะ
ปล่อยสบายสบาย
ลอยตัวในน้ำลึก
ตัวเล็กลงก่อนไหม
จิตปล่อยวาง
จิตปล่อยวาง
เดี๋ยว
ไปลูกไป
เอาลงนะแท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่เดี๋ยวโบกเลยนะ
นี่จับนี่กระโดงครับตอนนั้นแหละกำไว้กำไว้แน่นๆนั่นแหละสองมือขายาวๆ
แน่นๆนะ แน่นๆนะปล่อยตัวปล่อยตัวสบาย
ปล่อยตัวตามสบายนะ
ปล่อยตัวสบาย
นี่ลงเลยครับ โอเคตัวนี้ลงแล้วนะครับ
ต้องตีน้ำนะลูกปล่อยไป
ไม่ต้องขานิ่งๆไปแล้วน้ำพริกโชคดีนะ ยังไงล่ะล่ะ ฟ้องอะไรฟ้องอะไรป้า ดูเจ้ดูเจ้ดูเจ้
มาผมจะถือเองผมจะถือ
ดูเจ้ดูเจ้ดูเจ้เห็นไหมเจ้ไม่เห็นกลัวเลยเห็นไหมเจ้ไม่กลัวเลย
เกาะพี่ต้นไหมเกาะพี่ต้นไหมลูก
น้ำพริก รู้สึกไงบ้างคะ ฟินไหมคะ ไม่ตีขานะคะนิ่งๆนะคะนิ่งๆ พี่ต้น พี่ต้นเกียร์สี่
เดี๋ยวต่อไปเราจะกอดโลมาก่อนนะครับ เราค่อยๆไอ้นี่ หันหน้าไปหาโลมา ฝั่งโน้นไปอีกเที่ยวก่อนนะครับ ชูมือไปข้างหน้าสองข้างสองข้างตรงๆเราก็เข้ามาแล้วกอดเลยนะเอาขากอดด้วยนะ
กอดกอดกอด
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุ๊บไปจุ๊บไป
เอาขากอดด้วยจุ๊บเชไว้
ขาหน่อยขาหน่อย โอ้ตายแล้วตายแล้ว
แก้มชิดพุงหน่อยเอียงแก้มชิดพุงแล้วมองพ่อเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้เขานอนเนาะให้เขานอนแล้วมือขวานี้สอดไปข้างล่างมือซ้ายอยู่ด้านบนตัวโลมานะ
เข้าใจไหมลูก
มือขวาลงไปข้างล่างเขานอนแล้ว เอียงแก้มแล้วมองพ่อ
เอ๊
ชิดพุงหน่อย
น่ารักจังเลย
หนูให้เขากินหนูให้เขากินจับปลาจับปลา จับหางปลานี่จับแล้วก็ชูสูงสูง โอเค เยี่ยมโอเคอ่ะหนึ่งสอง
เป็นไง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 
สนุกอยากขี่ต่อ
แม่ไปแล้ว
หนูเรียกแท็กซี่
เหรอคะเรียกให้แม่เหรอคะแม่ไปยัง
นู่น
แล้วตะกี้ลูกรู้สึกไงบ้าง
อุ้ยเสียวอยากขี่
ไปกับแม่ด้วยได้ไหมคะ โอ้หนูจะไปเหรอหนูยังไปไม่ได้ครับหนูยังเด็ก แกงแกง เอ๊ดูแม่แม่แม่มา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 
ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นไง โอ้ แม่ไม่ได้ทิ้งลูกโอ้โอ้แม่ขอไปเล่นกับปลาแป๊บเดียวโอ้เก่งจังเลยครับ
อีกทีนึงค่ะ
ไปพี่ต้นไปเที่ยวอีกรอบนึงไป
ต้นเยอะแล้ว
เก่งจังเลยค่ะโอ้
ไปอีกรอบหนึ่งนะครับรอบสุดท้ายนะครับ
โอ้ประมาณว่าแปลภาษาเป็นป้าเอาแม่หนูไป
มา
ป้าเอาแม่หนูไปเหรอ ดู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 มามา
ดูไม่ต้อง
ดูประมาณ
ประมาณนั้นครับเอามือแตะน้ำแม่ครับ ต้นแม่ต้น คุณแม่ปล่อยเลยครับคุณแม่ปล่อยมือเลย สอง
ขาด้วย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 รัดด้วยรัดเลยครับ
เตรียมแค่
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย นี่ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำแกงหน่อยเร็ว
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป station ใหม่
ขอให้ผมฟังเสียงหน่อย เขาทักทายหนูเห็นไหมคะ
ตาย ว้า ขอบคุณครับ พร้อมยังตะกี้เดี๋ยวตาเขาจะทำยังไง
รอดหมด
จริงเหรอลองดูสิ โอ้ไม่มี
เข้ามาหาว่าเข้ามาหาว่าเข้ามาเข้าพี่เข้ามา
โอ้พี่เข้าใจดีพี่เข้าใจดี พี่เข้าใจดี ทีนึงลูกมา หันมองกล้องสีเหลืองบ๊ายบาย น้ำแกงดูแม่นี่ดูแม่โชว์ ดูแม่โชว์ดูแม่โชว์ดูแม่โชว์มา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  ยกเลยยกเลย ตกใจ เก็บไว้ดูตอนโตหาแน่เลย โอ้ พี่ปาพี่ปาเดี๋ยวพี่ปาเขาจะมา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 โอเค มาเขาจะมา
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
ดูประมา ณ
เมื่อไม่
โอ้ แม่ นิ่งลูกโอ้ โอ้แม่ขอไปเล่น ยังไงบ้างคะน้ำพริก
เป็นไงคะเล่นน้ำ
สนุกมากแบบมีทั้งหนูจำชื่อได้ทุกตัว
มีชื่ออะไรบ้างคะ
มีชื่อต้นค่ะเหมยมีหลินค่ะพี่ลังค่ะแล้วก็พี่มินนี่ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วกิจกรรมวันนี้คือ
ให้อาหารกวาง
นี่ไงอยู่นี่เต็มเลย ตาไปซื้ออาหารก่อน
อาหารหมดแล้ว ถั่วฝักยาวเหรอ
ใช่
ยาวค่ะ
กวางชอบกินถั่วฝักยาวเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
เอา
ทำบุญไปเลย101ครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะขอบคุณนะคะ
คร
อันนี้อะไรเหรอัคะ
บ
เขากวางค่ะลูก
มันหักเหรอ
ใช่ค่ะเขาไปรับกับไม้
โอ้เวลาให้ยังไงคะเอาไปทีละกำไหมคะเอายางออกไหมคะเอายางออกเลยครับ
ต้น
ลูกกวางมาหาน้ำแกงด้วยอ่ะ
โอ้ยดู
นี่ค่ะ
รับสิลูกอันนี้ก็เอาให้พี่เอายางออกให้ครับ
ได้เลย
ทำมาโอ้ยทำไมให้เป็นกำขนาดนั้นให้ทีละต้นสิ โอ้ยแบมบี้ปะน่ะตัวนั้นน่ะแบมบี้
เออหนูอยากให้ตัวเล็กมากกว่าตัวใหญ่
ฮะไป
ทำไมทุกคนมีเบียดตัวเล็กมัน ก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาเลย
ไปเร็วเร็วรีบให้เร็ว
ตัวนี้ใช่ไหมยื่นให้เขา
ยื่นเข้าไปปึ๊บนั่นแหละเก่งมาก
หุ้ย
ไปเลย
นี่ยื่นเข้าไปปุ๊บ
ไปเลยเข้าไปได้ลูกไป
มาค่ะ
ไปเข้าไปคุณแม่เข้าไป
เดี๋ยวน้ำแกงเดี๋ยวเผื่อน้ำแกงกลัว
น้ำแกงน้ำแกงน้ำแกงเข้าไป
เขากระโดดบ้างไหมคะเนี่ย
เลย
เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปให้เขาลูก
เลย
ไม่ต้องชักอย่างนั้นเหมือนเดิมนั่นไงเข้ามาแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเข้ามาแล้ว
ดู เห็นไหม
จับได้อ่ะเดี๋ยวให้หนูจับก่อนลองจับดูป้าน้ำแกงนี่
เห็นไหมจับสิ เขาไม่กัดลูก
ทำไมตัวมันนี้มันออกมาคะ
เขาอยากกินเนี่ยหนูให้ช้าไงหนูรีบให้สิ หนูรีบให้หนูรีบให้หนูรีบให้รีบให้
โอเคตัวนี้
รีบให้รีบให้รีบให้
หมดแล้วค่ะค่ะ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตัวนี้นะ
เอ้
กลัวมันกลัว
ย ตัวมันจะ
นิ่ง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 
กลัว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 
ไม่ฉลาดนะ เอาตัวรอดเป็นนะ
วันนี้สนุกมากเลยนะคะแล้ววันนี้
ชอบอะไรเป็นพิเศษ
ชอบให้อาหารกวางตัวเล็กๆค่ะ
จริงเหรอคะ
นะคะชอบให้อาหารกวางตัวเล็กๆตัดภาพไปดูตะกี้สิ
แต่ภาพดู
นิ่ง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 
กลัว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 
หนูกลัวหนูกลัว
โชว์เป็นไงบ้างโชว์เป็นไงบ้างโชว์ปลาโลมา
ก็หะ โอ้โห เราปลาโลมาอย่างเจ๋งอะค่ะ
ชอบตอนไหน
ชอบหนูชอบตอนที่หนูได้จับครีบโลมาค่ะ
อันนั้นว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วคนนี้ชอบไหมคนนี้ชอบไหมว่ายน้ำ
น้องร้องไห้ตลอดเลย
ร้องไห้ตอนไหน
ประสบการณ์ใหม่นะคะ
ร้องไห้ตอนไหนตอนปลาโลมาพาหมามาออกไป
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณ
พอแบบนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องน้ำพริกจีจันค่ะแล้วอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้น้ำพริกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ